นี้ไง
เออ ไปพรุ่งนี้ก็ไปพรุ่งนี้สิ จะมา
ไม่ ก็บอกว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มึงก็ไปพรุ่งนี้
ไม่ใช่ วันนั้นหนูบอกว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้
จุ้งเบอร์อีนางยอ
พรุ่งนี้ทำไม ฮะ พรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้สิ อันนี้วันนี้ วันนี้ก็ไม่ได้ไปเหรอ ก็ไปพรุ่งนี้ น้องบอกว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปพรุ่งนี้สิ
เอา วันนั้นหนูบอกว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทำไม
ตอนที่น้องปาน ตอนที่ลุงถ่ายคลิปผ่าน
ทำไม ไปพรุ่งนี้ทำไม พรุ่งนี้ก็ต้องไปพรุ่งนี้ อันนี้วันนี้ วันนี้ก็ไม่ได้ไปเหรอวันนี้นะ
ก็ที่หนูไป ที่หนูจับปลาน่ะ
เออ จับปลาแล้วยังไงบัดนี้
น้องปันจับปลา
จับปลาแล้ว
น้องปันก็ว่าตั้งแต่ตอนคั่วปลาฮะ บอกว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะ
เออ ใช่
เอา ก็พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้สิ อันนี้วันนี้ก็ไม่ได้ไปเหรอวันนี้นะ
ไม่
อันนี้มันวันนี้
ไม่ใช่
เอ้า ให้พูดยังไงล่ะ
ก็พรุ่งนี้ไง
เออ พรุ่งนี้ก็ไปพรุ่งนี้ โอเคไหม
หนูบอกว่าวันที่ 1 วันที่ 1 เราจะไปวันที่ 2 ไง
เออ อันนี้ก็วันที่ 1 ไง ไปวันที่ 2 ก็พรุ่งนี้
ไม่ใช่ วันนั้นวันที่ 1 อันนี้วันที่ 2 ไง
ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> ว่าจะไปพรุ่งนี้ก็ต้องไปพรุ่งนี้สิ จะมาไปวันนี้ได้ไง หืม
ลุงบ่ฮู้จักอ่ะ
บ่ฮู้จักหยัง ฮะ น้องบอกว่าจะไปพรุ่งนี้ก็ต้องไปพรุ่งนี้ วันนี้ก็ไม่ได้ไปเหรอ โอเค
ไม่ใช่ วันนั้นหนูบอกว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้
นี่เฮ็ดจั่งใดซั่น ก็ไปพรุ่งนี้ก็ไปพรุ่งนี้เลย โอเคยัง
ไม่
ไปพรุ่งนี้
วันนี้ วันนั้นน่ะหนูบอกว่าพรุ่งนี้
ก็ไปพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้
ไม่ใช่ อันนั้นวันที่ 3 แล้ว
ก็ช่าง ว่าไปพรุ่งนี้ก็ต้องไปพรุ่งนี้
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
ทำยังไงมันถึงจะใช่เหรอ
น้องปันบอกว่ามันไปวันนี้
เอา เมื่อกี้บอกว่าไปพรุ่งนี้ทำไมล่ะ
ก็วันนี้พรุ่งนี้ไง
เออ วันนี้พรุ่งนี้ก็ไปพรุ่งนี้ วันนี้ก็ไม่ได้ไป
ไม่ ก็หนูบอก นั่นเป็นวันที่ 3 แล้ว นั่นน่ะเป็น นั่นเมื่อกี้ ตอนที่หนู ตอนที่ลุงถ่ายฮะ อันนี้มันเป็นวันที่ 1 อันนี้เป็นวันที่ 2 น้องปันก็ได้ไป
จั่งใดก็สิไปมื้อนี้
เออ
แม่นบ่ ฮะ แม่นไผความหลายวะ ไอ้ปั้นความหลายขนาดเดียวปั้นนี่
ไปตอนนี้
ไปพรุ่งนี้ น้องว่าไปพรุ่งนี้